นี่ครับเป็นเทอร์โมมิเตอร์นะครับองศาเซลเซียส อุณหภูมิภายนอกนะครับ ตอนนี้ก็คือ 30.3 องศานะครับ ก็ค่อนข้างจะอบอ้าวเลย เดี๋ยวมาดูภายใน อันนี้ก็เปิดแอร์มาได้พักใหญ่แล้วนะครับ เขาบอกว่า แอร์ฉ่ำ แอร์ฉ่ำก็คือ อุณหภูมิประมาณสัก 12 องศา 12 องศานี่ก็คือออกมาจากกรงกระรอกแล้วครับออกมาเลย อันนี้ก็อยู่ในห้องแล้วนะเดี๋ยวกลับให้ถนัดแป๊บอุณหภูมิก็นะครับปรับลดลงมา 29.5 เดี๋ยวลองวัดดูนี่ครับนี่ อันนี้ก็ ตรงกับรูโพรงกระรอกเลยครับอุณหภูมิก็ค่อยๆปรับลดลงมาแล้ว ปรับ มีการลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ เขาบอกฉ่ำเนี่ย ฉ่ำก็คือ กินกระแสปกติ น้ำยาแอร์ นะครับก็คือได้มาตรฐานโรงงาน อันนี้เป็นR22 โอ้เดี๋ยวนะเก้าอี้มันเตี้ยไอ้เราก็ตัวเตี้ยซะด้วย ตอนนี้ก็เหลือ 19.3 องศา ตัวนี้นะครับก็เพิ่งล้างไป ล้างคอยล์เย็นแล้วก็คอยล์ร้อนเรียบร้อย ลดลงมาอีก มาต่อเลยนะครับ ก็ละมือไปพักหนึ่งเพราะว่าจับไม่ถนัดนะครับ ปลายที่วัดอุณหภูมินะครับ ของไว้เลย เขาบอกแอร์ฉ่ำเนี่ยก็อุณหภูมิสักประมาณ 12 12 ก็จะเวอร์ไปเปล่าเอาสัก 15 ก็ถือว่าเก่งแล้ว อันนี้ก็ ลดลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับเหลือ 18 อันนี้ก็ถือจนเมื่อยแล้วเนี่ย 16.6 องศา จะทำได้ถึง 15 ไหม เขาบอกว่าฉ่ำเนี่ย 12 ตัวนี้มันแก่แล้วนะมันคงทำไม่ได้แล้วแหละ แล้วก็ได้แต่ล้างอย่างเดียว ยังไม่ได้เช็คเรื่องของ น้ำยาแอร์นะครับ ว่ามันขาดมันเกินยังไง ก็ อัดคลิปตรงนี้เรื่องของการวัดอุณหภูมิ ข้างหน้านะครับสองเนี่ย อยากจะรู้ว่ามันฉ่ำไม่ฉ่ำแต่เขาบอกฉ่ำก็สักประมาณ 10 ผมว่า 14 ก็เก่งแล้วนะในแอร์เก่าๆอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้มัน 16.5 องศายังไงเดี๋ยว จับเกจวัดแล้วก็ เช็คความดันน้ำยาแอร์ขาดเหลือยังไง ก็จะมาอัดคลิปบอกกล่าวกันอีกทีนะครับ ครับตอนนี้ก็เอาตัววัดนะครับ มาที่ ในห้องก็ ตรงข้ามกับเครื่องที่อยู่นะครับ รีโมทปรับไปที่ 25 องศานี่ ตัววัดอุณหภูมิเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับก็ใกล้เคียง ตอนนี้เสียงของ คอมเพรสเซอร์นะครับก็อัดน้ำยาแอร์เข้ามาในห้อง เพื่อที่จะ ปรับอุณหภูมิให้ได้ตามที่ตั้งไว้ก็คือ 25 องศา ก็ 24.5 ก็ใกล้เคียงแสดงว่าเซ็นเซอร์ตัวจับอุณหภูมิในห้องเนี่ย ใช้งานได้นะครับเป็นปกติ แต่อุณหภูมิข้างหน้าที่วัดเมื่อกี้นะครับ ตรงช่องเลยเนี่ยเขาบอกฉ่ำเนี่ยสักประมาณ 12 14 องศา แต่ที่ผมวัดได้ 16 องศา แล้วก็เป็นคำถามที่ค้างไว้ในเรื่องของ แรงดันน้ำยา ก็เดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะครับ นี่ ในห้องก็ 25 จุดเดี๋ยวมันโดนผิวผมพอโดนผิวปุ๊บ ตัวเรามันมีความร้อนนะครับพอมีความร้อนปุ๊บเนี่ยตัวจับอุณหภูมิก็ขึ้นมาเป็น 27 องศาเลย นะครับก็ประมาณนั้นนี่มันก็ปรับลดลงมานะครับก็ประมาณสัก25 องศา เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิในห้องก็โอเคครับนะครับอย่างที่บอกครับเมื่อกี้เผลอไปจับตัวนะครับตัวปลายที่วัดอุณหภูมินะครับตัวเรามันมีความร้อนอยู่มันพุ่งขึ้นไปทันทีเลย27ตอนนี้ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนี่ครับก็ใกล้เคียงก็เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิของเครื่องนะครับเป็นปกตินี่ ที่ปรับไว้25 องศาตอนนี้ก็ 25.2 องศานะครับนี่ ใช้ได้แต่คอมเพรสเซอร์ก็ยังรู้สึกทำงานอยู่นะครับมีเสียงเดี๋ยวอุณหภูมิคงที่แล้วนะครับเขาก็จะหยุดทำงาน เป๊ะเลยนะครับนี่25 องศาตามรีโมทที่กดไว้เซ็นเซอร์ตัวจับอุณหภูมิในห้องนะครับเป็นปกติอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ เรื่องของเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความฉ่ำไม่ฉ่ำแล้วก็น้ำยาแอร์พองไหมอะไรไหมอันนี้ครับนี่ มีตัววัดอุณหภูมิแค่ตัวเดียวตัดแล้วนะครับเสียงบึ้มไปเมื่อกี้บึ้มก็เวอร์ไปนะครับระเบิด เสียงคอมเพรสเซอร์มันตัดการทำงานเป๊ะเลยนะครับนี่ ก็ 24.7 มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะควบคุมอากาศในห้องนี้ตามที่เราได้กดรีโมทไว้ประมาณนี้นะครับ